คลิปนี้เรามาดูวิธีการดึงข้อมูล ทั้งหมด ที่เคยบันทึกไว้นะครับ สมมติว่าเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะ ทั่วๆไปแล้วเนี่ยเวลาเราจะ ดึงข้อมูลเนี่ยเราต้องใส่เงื่อนไขก่อน อย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะครับ นะเช่น A มันก็ดึง A มาให้ทั้งหมด ทีนี้ถ้าเราจะสมมุติว่าเราบันทึกข้อมูลไว้ข้างในนานๆเข้าเนี่ย ในกรณีที่เราต้องการดูข้อมูลทั้งหมดนะครับเราสามารถทำได้ด้วยการ ใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะ list ข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาให้เพื่อให้เราดูทีนี้ถ้าเราต้องการจะดูจริงๆแล้วก็คือกดปุ่ม enter หรือปุ่ม สีน้ำเงินด้านล่าง ขวามือนะฮะ มันก็จะดึงข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาให้สังเกตตัวจำนวนข้อมูลนะครับ 1,752 อันนี้คือข้อมูลที่ทางผมทดลอง input ใส่เข้าไปนะครับตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็คือ ของ user แต่ละคนก็จะไม่เท่ากันแต่จะเป็นข้อมูลจริงที่ได้เคยบันทึกไว้แล้ว นะครับ